กองขยะของบริจาคณวัดพระบาทน้ำพุเรี่ยไรมาเพื่อปล่อยรกร้างทำแบบนี้ผิดไหมตอนอยากได้ก็ตระเวนขอพอเอาไปก็ทิ้งขว้างจนหมดสภาพผู้ป่วยไม่ได้ใช้ประโยชน์ผู้บริจาคไม่บรรลุวัตถุประสงค์กูรูกฎหมายชี้เอาผิดได้แต่ต้องดูว่าใครเป็นคนรับบริจาควัดหรือมูลนิธิ มีเรื่องให้ตามต่อกันไม่หมดจริงๆกับวัดพระบาทน้ำพุเพราะนอกจากเรื่องเงินบริจาคแบบวัดเจ็ดสิบกรรมการสามสิบที่ตำรวจกำลังสืบกันให้วุ่นแล้วอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือภาพข้าวของบริจาคที่ถูกทิ้งขว้างวางกองพะเนินอยู่ในโกดังวัดและในโรงพยาบาลธรรมรักษ์นิเวศซึ่งตั้งอยู่ในโครงการธรรมรักษ์นิเวศสองบนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่โครงการที่หวังจะให้เป็นชุมชนของผู้ป่วยติดเชื้อ HIV แต่ความเป็นจริงพื้นที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับถูกปล่อยให้กลายเป็นพื้นที่รกร้างโรงพยาบาลก็สร้างไม่เสร็จแถมมีของบริจาคอย่างโต๊ะเก้าอี้รวมถึงยาและเวชภัณฑ์ถูกกองทิ้งไว้เต็มไปหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าหน้าที่วัดออกมาชี้แจงแล้วว่าภาพของบริจาคที่ถูกทิ้งนั้นเป็นของหมดอายุซึ่งทางวัดยังไม่ได้ทำลายทิ้งเพราะติดเรื่องมีบุคลากรไม่พอที่จะดำเนินการและล่าสุดทางกระทรวงสาธารณสุขได้เข้าตรวจสอบแล้วเพื่อประเมินสภาพสุขาภิบาลโครงสร้างอาคารและมาตรฐานความปลอดภัยทั้งหมดเพื่อเช็คดูว่าวัดแห่งนี้ยังมีความพร้อมในการทำหน้าที่เป็นสถานบำบัดผู้ป่วยได้อยู่หรือเปล่ายังไงก็ตามสภาพโดยรวมของวัดยังคงสร้างคำถามข้อใหญ่ในใจพี่น้องชาวไทยว่าการที่วัดรับของบริจาคไปแบบนี้แต่กลับเอาไปทิ้งทิ้งขว้างขว้างจนของบริจาคเหล่านั้นหมดอายุหรือไม่ได้ถูกนำเอาไปใช้ประโยชน์ทำแบบนี้มีความผิดหรือเปล่าซึ่งนักกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาอย่างดอกเตอร์ประยุทธ์ประเทศเสนารองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมบอกกับเราว่าเรื่องนี้ต้องแยกรายละเอียดและวิเคราะห์ให้ดีโดยการดูว่าตอนบริจาคบริจาคให้ในนามของใครคือลงชื่อวัดหรือมูลนิธิเพราะในข้อกฎหมายมันมีความต่างกันอยู่ในกรณีที่คนรับบริจาคคือวัดการบริจาคของให้วัดแล้วไม่ได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มันแค่ทำให้คนเสียศรัทธาแต่ไม่มีความผิดทางกฎหมายแต่ถ้าคนรับบริจาคคือมูลนิธิผลจะต่างออกไปคือเอาผิดตามกฎหมายได้เพราะมูลนิธิหรือสมาคมถือเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งต้องมีจุดประสงค์ในการก่อตั้งกำหนดเอาไว้เป็นกรอบในการดำเนินการดังนั้นถ้ารับของบริจาคมาแล้วเอาไปใช้ส่วนตัวหรือใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือแม้แต่เอาไปกองทิ้งทิ้งขว้างขว้างจะถือว่าเข้าข่ายทำผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นประเด็นของวัดพระบาทน้ำพุที่นำของบริจาคไปแล้วไปทิ้งที่ขว้างเนี่ยโดยหลักเนี่ยมันเป็นแค่หลักทางพระแค่นั้นเองมันไม่ใช่หลักที่จะโยงไปถึงกฎหมายอาญาได้ว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์
ถึงตอนนี้ภาพของบริจาคที่ถูกกองทิ้งเป็นเศษขยะของทางวัดจะยังโยงไปเป็นความผิดทางกฎหมายไม่ได้แต่กูรูกฎหมายรายนี้ยังมองว่าจริงๆแล้วเคสของวัดพระบาทน้ำพุถือว่ามีความทับซ้อนกันอยู่ระหว่างความเป็นวัดกับความเป็นมูลนิธิเพราะทางวัดมีการก่อตั้งมูลนิธิถึงหกแห่งตามดำริของหลวงพ่ออลงกตได้แก่มูลนิธิธรรมรักษ์มูลนิธิอาทรประชานาถมูลนิธิธนาคารบุญเจ้าคุณอลงกตมูลนิธิพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิมูลนิธินาถะและมูลนิธิฟ้าสร้างไทย ซึ่งอยู่ระหว่างการปิดตัว ประเด็นก็คือภาพของบริจาคทั้งหมดที่เห็นตามสื่อ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ หรือยาและเวชภัณฑ์ ต้องไปตรวจสอบให้ดีๆอีกทีว่า ส่วนที่ถูกเอามากองเป็นขยะทั้งหมดนั้น รับบริจาคมาในนามของใคร คือในนามของวัด หรือในชื่อของเหล่ามูลนิธิที่วัดก่อตั้งขึ้นมา แน่นอนว่าถ้ารับมาในนามมูลนิธิ แล้วไม่ได้ถูกส่งต่อตามที่ขอบริจาค หรือถูกทิ้งโดยไม่มีใครสนใจ ก็มีสิทธิ์เข้าข่าย สามารถเอาผิดตามกฎหมายได้อย่างชัดเจน
วัดพระบาทน้ำพุมันซ้อนกันอยู่ระหว่างวัดกับมูลนิธิหลายมูลนิธิเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันข้อปลีกย่อยเยอะเราต้องไปดูข้อเท็จจริงตรงนั้นก่อนครับอาจจะผิดหรือไม่ผิดก็ได้ครับถ้าในมูลนิธินั้นเขามีวัตถุประสงค์เพื่อรับบริจาคไปเพื่อการใดแต่ไม่ได้ดำเนินไปเพื่อการนั้นมันก็จะผิดวัตถุประสงค์ก็จะละเมิดต่อกฎหมายสามารถที่จะมีความผิดได้